ปลั๊กไฟลูมิล่ารุ่น LS 303 ของดีมีคุณภาพรับประกันยาวนาน LS 303 มีความแข็งแรงทนทาน พร้อมความปลอดภัยรองรับมาตรฐานมอก.ปลั๊กที่มีมาตรฐานมอก.มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคตรงที่ช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อ และสร้างความไว้วางใจในความปลอดภัยในการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ในกรณีที่อุปกรณ์ LS 303 เสีย ยังมีอะไหล่ที่เป็นมาตรฐานสามารถซื้อเปลี่ยนได้ ตัวปลั๊กรองรับกระแสไฟสูงสุดที่ 2,300 วัตต์ สวิตช์รองรับมาตรฐานมอก.เช่นกัน วัสดุเป็นวัสดุแบบไม่ลามติดไฟง่าย หน้าตาของเจ้าตัวปลั๊ก LS 303 มีความทันสมัย วัสดุไม่ลามไฟ เป็นวัสดุที่มีคุณภาพมากๆ เวลาที่เกิดการลัดวงจร ตัววัสดุจะแค่ละลาย แต่จะไม่ติดไฟ ทำให้อุปกรณ์ที่เสียบอยู่ไม่เสียหายหรือพังตามไปด้วย LS 303 ยังมีตัวเบรกเกอร์ ซึ่งจะอยู่ตรงสวิตช์เปิดปิด เมื่อเกิดไฟลัดวงจร ตัวสวิตช์จะทำการตัดโดยทันที สวิตช์เวลาที่เปิดไฟตอนกลางคืน จะเป็นไฟแสดงแบบไม่รบกวนสายตาหรือถนอมสายตานั่นเอง เต้ารับเป็นแบบเต้ารับมาตรฐาน IP20 มีม่านนิรภัยเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟดูด มีจำนวน 3 เต้ารับแบบ Universal รองรับการใช้งานได้ทั่วโลก หัวเสียบปลั๊กจะมีการหุ้มฉนวนเพื่อป้องกันเวลาที่เราเสียบปลั๊กจะป้องกันไม่ให้ไฟดูด ถือเป็นปลั๊กที่มีความปลอดภัยมากเลยทีเดียว